สวัสดีทุกคนอยู่กันในสวนนะคะอ่ะนะ พบกับช่องเกษตรกรเถื่อนของเรานะคะ มาอัปเดตเอ่อบรอกโคลีของเรานะ ตอนนี้ต้นอยู่ประมาณเลยคืบแล้วนะคะ ต้นเลยคืบแล้วนะคะ แล้วก็แปลงนี้นะคะ จะผสมไปด้วย นอกจากจะมีบรอกโคลีแล้วนะคะบรอกโคลีนะคะ ก็ยังมีคะน้าเคลนะคะ เห็นไหมคะคะน้าเคลเล็กๆเพิ่งเอามาลงเห็นไหมคะ อ่ะแล้วก็จะมี เอ่อ ต้นเล็กๆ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 ยิบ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 นี่ก็จะเป็นเอ่อ เอ่อผักขมแก้วนะคะ อะไรจะได้ทานก่อนกัน ผักขมแก้วค่ะทุกคนนะคะ เราจะกินต้นอ่อนของผักขมแก้วประมาณ อ่าระยะเขาประมาณเอ่อหนึ่งคืบนะคะ ไม่ถึงคืบเราก็สามารถเด็ดไปทานได้แล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราก็ใส่ปุ๋ยไว้ตลอดตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็นการปลูกแบบผสมผสาน บางคนอาจจะถามว่า เอ๊ะพี่ปุ๊แล้วมัน ไม่แย่งปุ๋ยกันเหรอ แล้วมันจะโตไหมบรอกโคลีจะโตไหมนะคะ ตรงนี้เอ่อ ปุ๊ก็ยังตอบไม่ได้นะคะ ก็เป็นการทดลองนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ มาติดตามกันเอาไว้นะคะ จะได้รู้ว่า น้องเขาจะโตไหมนะคะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะทุกคน อันนี้ เอ่อประมาณ สามวันนะคะสำหรับผักขมแก้วนะคะ นะคะผักขมแก้วสามวัน ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเอ่อ ในดินเนี่ยลองก้นไว้แล้วนะคะ ผสมผสมไอ้ปุ๋ยไปแล้วนะคะ แล้วก็โรยนะคะ ก็ น้องเคลนะคะ เคลคะน้าเคลของเรานะคะ เมื่อโละ บรอกโคลีไปแล้ว ก็น่าจะ ได้กินเคลพอดี นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สำหรับแปลงอื่นๆก็จะปลูกคล้ายๆกันนะคะ ก็เราก็จะลง หลายๆอย่างรวมๆกันไปนะคะ เพื่อที่จะให้เรารับประทานได้ รับประทานผักได้หลากหลาย แล้วพื้นที่เรามีน้อย เราต้องบริหารพื้นที่เราให้ คุ้มค่านะคะ เปลี่ยนสลับกันไปนะคะ อันนี้มาปลูกบ้าง เอาอันนี้มาปลูกบ้างนะ เพื่อที่จะให้เราให้เรามีรับประทาน นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะสำหรับบรอกโคลีและเคล และก็น้อง ผักขมแก้วของเราวันนี้ก็ต้องขอ ลาไปก่อนแล้ว